สวัสดีค่ะพี่ค่ะเรามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่มาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกกันเลยจ้า อันนี้นะคะพี่แป๊บหนึ่งค่ะ แป๊บนะคะพี่เอาเนี่ยก่อน มันเกะกะ นะคะพี่ อันนี้เป็นสมเด็จนะคะพี่ขาสมเด็จองค์ที่หนึ่งค่ะพี่ขาขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขา600 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะนะคะ เป็นพระสมเด็จองค์ที่หนึ่ง600 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นสมเด็จองค์ที่สองนะจ๊ะพี่จ๋าอันนี้เป็นสมเด็จองค์ที่สองค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันค่ะพี่สมเด็จองค์ที่สองนี่หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขา600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นสมเด็จองค์ที่สามนะคะพี่ขาสมเด็จองค์ที่สามก็ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันค่ะพี่ขา600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะสมเด็จองค์ที่สามค่ะ ส่วนที่สมเด็จองค์ที่สี่ค่ะพี่ขาองค์สมเด็จองค์ที่สี่จะเริ่มพลาสติกค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะพี่ขา600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะสมเด็จองค์ที่สี่ค่ะ ส่วนอันนี้เป็นพระกิ่งค่ะพี่ขาพระกิ่งไม่ทราบที่นะคะพี่กิ่งเก่าโบราณอย่างนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขา600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะพระกิ่งเก่าๆสวยๆค่ะพี่600 บาทปลายทาง50 บาทกันเลยค่ะส่วนนี้เป็นพระกิ่งไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะพี่ขาอันนี้ก็ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันค่ะพี่600 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะพี่ขาเนี่ยค่ะ เป็นพระกิ่งเก่าๆโบราณนะคะพี่ขา600 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่ขาหลวงปู่ทวดนี่ก็ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะพี่ขานะคะหลวงปู่ทวดนี่หนูก็ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะพี่ขา600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญ อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ขาเขียนว่าโต๊ะโต๊ะก็ต้องหลวงปู่โต๊ะใช่ไหมคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขาเหรียญหลวงปู่โต๊ะนี่ขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะเหรียญหลวงปู่โต๊ะค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรอะ แป๊บนึงค่ะพี่อ่านก่อน ไม่ทราบ แล้วกันค่ะพี่นะคะ อันนี้เป็นเหรียญไม่ทราบที่นะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่ขา600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะพี่ขาเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ขานะคะขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อมุ้ยค่ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อมุ้ยนี่ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขา เนี่ยค่ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขารูปหล่อหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนได้นะคะพี่ขา600 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นพระกิ่งเป็นหลวงพ่อโสธรนะคะพี่ขานะคะกิ่งหลวงพ่อโสธรอันนี้ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะพี่ขานะคะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขาเป็นพระกิ่งหลวงพ่อโสธรกันนะคะขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะส่วนนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่ขารูปหล่อหลวงพ่อเงินนี่ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่นะคะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขารูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนนี้เป็นพระปิดตาและบางไผ่นะคะพี่ขา ปิดตาแร่บางไผ่นี่หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขา600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะพระปิดตาแร่บางไผ่ค่ะส่วนอันนี้เป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะคะพี่ขานะคะเป็นพระปิดตาไม่ทราบที่ว่าของที่ไหนนะคะพี่ขาเริ่มกรอบพลาสติกอย่างนี้ขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่ขา700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะเป็นพระปิดตาไม่ทราบที่ค่ะ700 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้นะคะพี่ขา อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่เผือกค่ะพี่ เหรียญหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่600 บาทพอค่ะ เหรียญหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนี่ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขา600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะถ้าภาพไม่ชัดยังไง add ไลน์มาที่เบอร์โทร0840659180นะคะพี่ขา เดี๋ยวหนูจะถ่ายรูปให้ดูใหม่นะคะพี่ขานะคะเหรียญหลวงปู่เผือกขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนนี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ขาอันนี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะอันนี้ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันค่ะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะค่ะอันนี้เป็นพระปิดตาไม่ทราบที่ค่ะพี่ขานะคะองค์เล็กค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะพี่ด้านหลังจะมีรอยจานนะคะพี่ขาด้านหลังจะมีรอยจานค่ะนะคะอันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขา600 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะส่วนนี้เป็นหลวงปู่ทวดค่ะพี่ขาหลวงปู่ทวดนี่ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะหลวงปู่ทวดค่ะพี่ขานะคะสนใจก็โทรกันเข้ามาสอบถามได้นะคะพี่ขา600 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินกุวัดท่ามะไฟนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่700 บาทค่ะพี่ขา รูปหล่อหลวงพ่อเงินกุวัดท่ามะไฟนี่ขอไว้ที่700 บาทค่ะพี่ขา700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะรูปหล่อหลวงพ่อเงินกุวัดท่ามะไฟค่ะ ส่วนนี้เป็นพระกิ่งค่ะพี่พระกิ่งไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะพี่ขาเป็นพระกิ่งเก่าโบราณไม่ทราบที่ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะพี่ขาอันนี้เป็นพระชัยค่ะพี่พระชัยนะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขา600 บาทค่ะพี่600 บาทปลายทาง50 บาทค่ะ นี่ค่ะองค์จะเล็กหน่อยนะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขา600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็น พระปิดตาค่ะพี่พระปิดตาหลังแบบนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขาปิดตาหลังแบบนี้หนูขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่ขา600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาอันนี้เป็นกะลาแกะลาหูค่ะพี่ขากะลาแกะลาหูนี่ขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่กะลาแกะลาหูนี่ขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะพี่ขาอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะพี่ขาเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะส่วนอันนี้ก็หลวงปู่ทิมเหมือนกันนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่ขาองค์นี้หนูขอไว้ที่700 บาทค่ะพี่ขา700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะ ส่วนองค์นี้ก็เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนั่งพานนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่600 บาทค่ะเหรียญหลวงปู่ทิมนั่งพานนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขา600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะเหรียญหลวงปู่ทิมนั่งพานค่ะ ส่วนอันนี้ก็หลวงปู่ทิมค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะเดี๋ยวหลวงปู่ทิมค่ะนะคะสนใจองค์ไหนก็ติดต่อ add ไลน์มาที่เบอร์โทร0840659180นะคะพี่ขาเดี๋ยวหนูจะถ่ายรูปให้ดูนะคะพี่ขานะคะองค์นี้700 บาทนะคะพี่700 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อพระชัยวัฒน์ค่ะพี่ขารูปหล่อพระชัยวัฒน์อันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขา600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นพระหน้าปกจตุรพิษนะคะพี่ขาพระหน้าปกจตุรพิษขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพระหน้าปกจตุรพิษค่ะส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อไม่ใช่เหรียญ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่600 บาทค่ะเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนี่หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขา600 บาทค่ะด้านหลังจะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขา600 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมไหมคะพี่ใช่ไหม ถ้าไม่ใช่ก็ขอโทษด้วยนะคะพี่ อ๋อใช่ วัดบ้านแหลมค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนี่ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขาจะเป็นเนื้อกระไหลทองนะคะพี่จะเป็นเนื้อกระไหลทองค่ะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขา600 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะพี่ขาเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนี่ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขานะคะเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญขอไว้ที่600 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนนี้เป็นเหรียญกลมพ่อกวยนะคะพี่ขาเหรียญกลมพ่อกวยนี่ขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะพี่ขาเหรียญกลมหลวงพ่อกวยค่ะส่วนนี้เป็นพระปิดตานะคะพี่ขาปิดตาองค์นี้ขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะพี่ขาพระปิดตาเริ่มกรอบพลาสติกนะคะพี่ขาประกันน้ำไม่เข้าแน่ค่ะพี่ขานะคะถ้าน้ำเข้ายินดีคืนเงินนะคะพี่ขานะคะใส่อาบน้ำก็ได้ค่ะพี่ขาจะใส่กระโดดน้ำก็ได้น้ำไม่เข้าแน่นอนค่ะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่ขา700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขาเป็นพระปิดตาเริ่มกรอบพลาสติกนะคะพี่ขาคุ้มมากเลยค่ะพี่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะนะคะพี่ นะคะมันชัดได้แค่นี้นึงมันจะสะท้อนหน่อยๆนะคะพี่นะคะ ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ขานะคะเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้ทุกคลิปเลยค่ะพี่ขานะคะ โอเคนะคะพี่ขาอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่สุขค่ะพี่อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะพี่ขาปู่สุขนี่ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่เหรียญหลวงปู่สุขนี่หนูขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่ขา600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะเหรียญหลวงปู่สุขค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะพี่ขาอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรเหรียญหลวงพ่อโสธรนี่หนูขอไว้ที่7เอ้ยโทษค่ะ600 บาทค่ะเหรียญหลวงพ่อโสธรนี่ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขา600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะภาพไม่ชัดยังไงก็ add ไลน์มาได้นะคะพี่ขานะคะพอดีแสงมันจะสะท้อนหน่อยๆนะคะพี่เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นออกสีส้มๆค่ะพี่เวลาเจอแสงไฟมันก็จะแสดขึ้นมาหน่อยค่ะพี่ขาจะมองยากนิดนึงค่ะพี่นะคะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขาอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมขอไว้ที่600 บาทพอค่ะรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนี่หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขา600 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญอะไรเอ่ย เหรียญฉลองสมณศักดิ์ พระครู วิลาแดงอ๋อเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐเนี่ยค่ะได้มาพร้อมกล่องนะคะพี่ได้มาพร้อมกล่องอย่างนี้นะคะพี่ขาเป็นเหรียญอย่างนี้นะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่800 บาทค่ะ เหรียญนี้นะคะพี่ขอไว้ที่800 บาทค่ะพี่ขา800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ภาพไม่ชัดก็ add ไลน์มาได้นะคะพี่ขาจะมองยากนิดนึงนะคะพี่นะคะพอดีว่าตรงหน้าท่านจะเป็นเหมือนสีทองค่ะพี่นะคะอันนี้หนูขอไว้ที่800 บาทนะคะพี่เหรียญนี้หนูขอไว้ที่800 บาทค่ะพี่ขา800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงพร้อมตลับนะคะพี่พร้อมตลับนะคะพี่ขาหนูได้มาอย่างนี้นะคะพี่ได้มาอย่างนี้ก็ขายอย่างนี้เลยค่ะส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาอันนี้เป็นสร้อยลูกปัด เป็นสร้อยลูกปัดค่ะพี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ที่ 1,300 บาทนะคะพี่เส้นนี้ขอไว้ที่ 1,300 บาทนะคะพี่ขานะคะเป็นลูกปัดเป็นลูกปัดนะคะพี่นะคะ ขอไว้ที่ 1,300 บาทค่ะพี่ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขานะคะปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะพี่ขาเก็บปลายทางบวกเพิ่มทุกองค์นะคะพี่ถ้าพร้อมโอนจะไม่บวกเพิ่มค่ะพี่ขานะคะสนใจก็ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ขา add ไลน์มาที่เบอร์โทร 0840659180 นะคะพี่ขานะคะสร้อยลูกปัดนี้หนูขอไว้ที่ 1,300 บาทนะคะพี่ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะโอเคนะคะพี่ขา EP นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะพี่ขาขอบพระคุณพี่ๆมากนะคะพี่ขาที่ช่วยกันอุดหนุนค่ะพี่ขาแล้วฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะพี่สวัสดีค่ะ